11 HIGH-LOW Production ภูมิใจนำเสนอเจ้าแดงเดือด หรือ CT Smoking RHINEAUX 37/2 พ่อพันธุ์นอกนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาของมิตรเชียงยืนฟาร์ม หรือมิตรเชียงยืน IVF Center อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามค่ะ โดยตอนนำเข้ามานั้นเป็นวัวของทรอยแบรนด์ CT นำเข้ามาตั้งแต่ตัวยังเล็กๆเลยนะคะ โดยเริ่มจากการเห็นคลิปจากอเมริกา ซึ่งทำให้ดาฉ่ำชื่นชอบในความงาม โดยเฉพาะเม็ดสีและพันธุกรรมของเขาค่ะ พ่อของเขาก็คือ TJF Smoking Gun 109/7 เป็นพ่อพันธุ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกอยู่แล้วค่ะ ส่วนแม่ก็คือ CT Gabby เป็นลูกของ V8 380/6 กับแม่เร 8/9 ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพันธุกรรมระดับโลกทั้งสายพ่อและสายแม่เลยค่ะ มาเต็มทั้งกระดูก โครงสร้าง เม็ดสี ที่บ้านเราเรียกว่าเม็ดสีมะขามไหมค่ะ ซึ่งได้มาจากสายแม่ ตอบโจทย์ความนิยมตลาดไทยอย่างชัดเจน ส่วนกล้ามเนื้อได้มาจาก V8 380/6 เลยนะคะ จำมั่ม กินเก่ง และมีโครงสร้างที่สูงใหญ่ เหมาะแก่การไปปรับปรุงพันธุ์ พัฒนาในเรื่องของเม็ดสี และหากใส่กับแม่วัวที่มีโครงสร้างสูงใหญ่ในบ้านเราที่มีเยอะในขณะนี้ ก็จะเหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะสามารถเติมกล้ามเนื้อได้ดีค่ะ ปัจจุบันเจ้าแดงเดือดอายุ 2 ปีกว่านะคะ มีน้ำเชื้อให้บริการแล้ว หากใครสนใจนำพันธุกรรมระดับโลกไปพัฒนา สามารถติดต่อได้ที่มิตรเชียงยืนฟาร์ม อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทร 086-369-6646 หรืออยากเยี่ยมชมตัวจริงสามารถไปที่มิตรเชียงยืนฟาร์ม ทีมงานยินดีต้อนรับค่ะ